กราบสวัสดีทุกท่านอีกแล้วนะผมประกอบรายการ The GAME TV ว้ายวันนี้นะครับ
เทียนมากเลย อุ้ย
ตกใจหมดเลย วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเทียนนะครับแต่ผมไม่ได้ดูบน ผมไม่ได้ดูบนถนนนะผมดูบนรถฝนตกอยู่นะครับผมเลยผมไม่ได้
ว่าไหนจะชนะกว่ากัน
ผมไม่ได้ลงไปดู
กำลังเดิน
โอ้
เออเทียนไม่ต้องปรุงไม่ต้องฉีดเลย
วันร้อนจริงๆวันนี้ พาดูต่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่อารมณ์เสียของผมอีกวันหนึ่งนะครับก็คือ
ของจุก
เป็นเป็นพญานาคนาคปรก
ฝนมันตก
เออ
มากๆ เป็นวันที่แนว
ถูกทุกปี
อืมเผาเทียนแน่นอนนะครับมอไซค์กลับบ้าน
ออก พาทุกคนดูนะครับ
มาแล้วฝน
พาดูบนรถนะฮะผมรีบพาดู
ที่ไม่อยากเปิดกระจกเพราะสาเหตุนี้นะ
อืม
นี่ก็ถ่ายอะไรดูข้างหลังสิครับเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูนะฮะ เป็นเทียนนะฮะ ซูมกล้องนะฮะวันนี้ผมถ่ายบนรถเพราะว่า
ทะเบียนรถรถ
ขี้เกียจลง
ขี่มามาพอดีฝนตก
อ่า
แน่แนว
วัดมะขาม
เฮ้ยแต่ว่าผมชอบเทียนขาวนะเนี่ย
นะครับผมวันนี้นะครับมาทุกคนดู
รถมะขามเปรี้ยว
วันนี้ถ่ายบนรถนะครับก็กราบขอโทษด้วยนะครับเพราะขี้เกียจลงครับจบ โอ้โหดูเขาปั้นได้ดีมากนะครับ
วัดสะเพงอำเภอพิมาย
อ๋อ
บาง
โอ้นายหลวงนั่ง
เทียน ใช่ครับเทียนเทียนบางอันก็ปั้นเกี่ยวกับ นายหลวงนะครับผม
แต่วินอยากขึ้นไปบนเทียนมากเลย
บาง บาง บางเออไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนพัง
วินอยากขึ้นจริงๆนะเนี่ยถ้ามันขึ้นได้มันแข็งนะวินจะขึ้นไปเลยทีบแล้วทีบทีบ
ขึ้นไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องถีบหรอกครับ
แล้วก็ทีบทีบทีบกระทืบกระทืบ
พี่เอ้ยไม่ต้องถีบ
แล้วก็ทืบ
นะครับไว้จะมาทุกคนดูต่อเลยนะครับ
เตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้อะ
ก็เทียนบางอันก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับใน
ที่เราแบบนั่งรถดู
เออ
หลวงนะครับ
ต่อให้เลย
แต่
เอามอไซค์มาก็เปียกกันอีก
ก็จะมี แบบว่ามีหลายอย่างนะครับ ที่เท่าดูมาได้
รถมันไม่หนักไม่ใช่นะครับ
พาอยู่บนรถนะฮะผมไม่ได้พาลงไปดูนะเพราะว่า ย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนี่ย้ำเป็นครั้งที่สามแล้ว พื้นมันเปียกครับ ย้ำหลายรอบแล้วขี้เกียจย้ำ รอก่อนนะครับตัดก่อนนะฮะ ครับก็พาดูต่อนะครับก็สวยอยู่เหมือนกัน
สวยเลย
นี่ก็ทำ
แต่เทียนมันจะละลาย
ไม่รู้ว่าเทียนจะละลายหรือเปล่าครับถ้าโดนฝนเนี่ย นะครับ
แต่สวยดี
แต่ก็สวยนะเพราะว่าคนทำเขาคนนี้ดีครับคือทำด้วยใจเย็น
ก็ทำมาประมาณสักสามวันนี่แหละ
เออทำมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก็หรือหรือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
แล้วก็สี่วันนี่แหละ
วัดไหน
โอ้โหก็
วัดอะไรตรง
นี่ก็ปั้นเกี่ยวกับ
ข้างหน้าเนี่ย
เกี่ยวกับในในหลวงอีกนะครับ
อะไรโชคชัยนี่แหละ
เนี่ยวัดนี้
นี่ของ
โอ้ในหลวง
ครับคือ
ใหม่ประตูชัย
คือเทียนคือ
วัดใหม่ซับประตูไหม
เหตุเทียนช่วงนี้นะครับปั้นเกี่ยวกับในหลวงเยอะมากนะครับ
วัดใหม่ประตูชัยพี่มาย
เพราะว่า ไว้อะไรนะครับผม โอ้โหดูสิครับ
นี่อะไร
เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชม จะเป็นแบบเดียวกับ
วัดวงย้อย
แบบตอนก่อนๆหรือเปล่าครับ โอ้จำ
ว้าว
นี่ก็เป็น
ไม่สวยวะ
นี่ก็เป็น
ธรรมดาไป
เทียนนะครับผมแล้วก็มี
ประเภทโกประเภทขอ
แล้วน้องไม่สวยแล้วแล้วหนูทำเป็นไหม
และก็ม
แล้วอันนี้วัดโนีนสูง
ที่โนนสูงนะครับผมคุณผู้ชมใช่ไหม
ประเภท ขอ
ผมไม่รู้เหมือนกันที่ไหนนะครับ
อ่า ตะโขจะ ตะโขจะใหญ่
ไม่แน่ใจใช่ไหม โอ้โหก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ พูดไม่ออกเลยว่าจะพูดอะไรดี ที่ไหนนะฮะดูก่อนนะฮะถ้า ผมไม่รู้ว่าเป็นที่โชคชัยหรือที่ไหน ที่ไหนผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ขอ ขอ ขอโทษเลยครับขอโทษเลยครับที่ผมพูดอะไรสับสนหน่อย เพราะ งงจริงๆรถ
ไปจะมาทัน
ต่อไปจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ ที่รู้ก็คือเราต้องดูเรื่อยๆ
เพราะว่าเทียนมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับเทียนแต่ละแบบไม่เหมือนกันเลยครับ เออขอตัดก่อนนะฮะเพราะว่าเออไม่ตัดไม่ต้องตัดหรอกรถขยับแล้ว แบบนี้รอนานนะขี้เกียจรอ เออที่ไหนที่ไหน วัด ที่ โนนสูงใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ครับที่โนนสูงครับ ผมทายถูกครับ
โอ้
อันนี้วัดอะไร
โนนสูงหรือสูงเนินไม่แน่ใจ สับสนครับ นี่เป็นพญาครุฑ
โอ้ my god นี่มันอะไรมันเนี่ย
อืมเขาเอาสีดำเอาเทียนสีดำมาปั้นเป็นเลขเก้าเมื่อกี้นี้ผมเห็นนะ
ว่าแต่ดินนี่มันแหละ
ใช้ดินน้ำมันหรือเปล่าครับหรือใช้
บางมันก็เหมือนกับดินน้ำมันนี่แหละ
ใช่ครับบางอันก็เหมือนดินน้ำมันอยู่
ก็เป็นเทียนจะเป็นดินน้ำมันได้ไง
เพราะว่าเหมือนมากเลยครับ
อันนี้วัดอะไรเนี่ย
วัดอะไรนี่แหละครับทีมงาน สายศิลป์ ใช่ทีมงานนะไม่ใช่วัด อ่านทุกคนคุณผู้ชมว่าอ่านสิครับ มีทีมงานนะไม่ใช่วัด
ไปดูดิ
โอ้แต่อันนี้มี อันนี้
มีป้ายบอกข้างบน
กลุ่มอนุรักษ์ประเพณีไทยอำเภอพิมายครับ อยู่พิมายเลย
เดี๋ยวว่านี่มันจะมาเห็นสักหน่อย
เราจะ แต่ แต่คนแต่อันนี้ป้ายป้ายคน ทำนี่มันชัดมาก เพราะไม่ได้ทำดีน้ำมันเป็นป้ายแบบ
จำมัน
พาดูต่อนะฮะพาดู
ตลาดบ้าง
ตลาดครับ ตลาดนี้ก็มีของกินมากมายนะครับ วันนี้
ว่าตลาดยาวอยู่โหตลาดคนเยอะ
ฝนตกมากๆ
ตลาดคนเยอะมากเลย
คนเยอะมากครับคุณผู้ชม
โอ้ถือแน่น
นู่นอยู่ฝั่งโน้นอีกเดี๋ยวค่อยไปถ่ายฝั่ง
อยู่ฝั่งนู้นอีกนะฮะผม
ฝั่ง
วันนี้นะครับเราก็
ค่อยถ่ายตรงป้ายนั้น
ถึง
วัดอะไร
ตรงนี้เรื่องค่ะวัดโนนหมัน
เทียนแล้วนะครับผม
มันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่ที่
โนนสูง
พาดูนะครับผมคุณผู้ชมนะครับเป็นเทียนนะครับ เขามีเทียนสีขาวมา ปั้นด้วยนะครับ พาดูนะครับผม
โอ้โหอันดับไปจะสวยสักเท่าไหร่อันไหนจะชนะอันนี้จะอันดับติด
พาทุกคนดูต่อนะครับผมคุณผู้ชมครับผมพาดูเลย ตอนนี้นะครับก็มาถึง วัดอะไร เนี่ยครับ
วัดวิ่งโชคชัย
วัดวัดวัดบิงที่อำเภอโชคชัยนะครับผม
เห็นไหม
โอ้โห คือเขาใช้สีไม่ใช่เขาใช้เทียนแบบ
โอ้เทียนเขาชอบเทียนเขาสวยอ่ะ
เหมือน เหมือนกันหมดเลยครับ แต่บางขบวนเขาจะใช้เทียนสีขาวมาปะปนบ้างนะฮะ อย่างเช่นขบวนนี้แหละครับเขามีสีดำอีก
สวยมากเลยไม่อยากแตะ ไม่อยากจับ อยากจับจับจับ
เอ้ย ลวดลายลวดลายสวย แบบ แบบสวยมากครับ พาดูต่อ
เดินหน้าไปดิ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าดูมุมนี้นี่จะยิ่งสวยเลยนะครับ ขอมาดูแบบ นี้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าดูแต่ในกระจกจะ ไม่ค่อยสวยมาก นะครับ กล้องกล้องนั้นไม่ต้องไปสนแล้วครับก็เป็นแค่กล้องของน้านะครับ แบบแบบนี้ก็ดูมืดไปอันนี้สว่างมากครับ
โอ้ มีคน
โอ้สว่างมาก
อันนี้วัดอะไร
นะครับผม
อันนี้
อ่านป้ายสิ
ไม่เห็นจะมีป้ายเลย
หาดูต่อ
โอ้ยสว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 ย
โอ้โหปิดแล้ว ก็ดูแบบนี้เหมือนเดิมแบบมืดๆเช่นเคย ใช้สีขาวหยิกขบวนหนึ่ง พาดูนะครับ โอ้โหพาดูแบบนี้ มันสว่างนะครับ ช่วงแรกๆมันจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่ามืดมากเลย
ป้ายยาวจังเลย
อันนี้แหละเขาปั้นอะไร
เออนี่นี่ที่ทำ mini heart ดิ
อันนี้อะไร
อันนี้ไงอันนี้
อันนี้ปั้นน่าจะปั้น ดูก่อนนะว่าเขาปั้นอะไรกัน
วัดหนองบัวรองมะประเภทตัว มอไซค์
ปั้นปั้นปั้น ปั้น ปั้นอะไรรู้ไหมครับปั้นลุงตู่ ปั้นนายก
โอ้ลุงตู่
ใช่ครับ
โอ้โห
ปั้นนายกครับ นี่ วัดอะไรเนี่ยที่ปั้นลุงตู่เนี่ย วัดนายก
วัดอะไรอ่านป้ายดิ
เออวัด
วัดตุ๊ด
วัดเดิมครับ วัดเดิมอยู่ที่อำเภอพิมายครับ
ใช่
วัดที่แล้วที่เขาปั้นนายก
หนองบัวรอง
วัดหนองบัวรองนะครับผม
โอ้ my god สวยเหลือเกิน
สุดยอด สุดยอดแบบ
ปืน
แบบ perfect
โอ้
ตอนนี้นะครับ
วัดอะไร
ก็ เหมือนเดิม
ประเภทขอวัดอะไรวัดภู
นะผมพาดูต่อ อันนี้วัดโพนะครับผม เมื่อกี้นี้ก็เห็นป้ายนะครับว่าวัดโพ
อันนั้นเห็นตำรวจครับ
นั่นคือตำรวจครับ
ครับ
ตำรวจแข็งอ่ะ
ไม่แข็งเหลวตัวจริงเหลวนะ
ไม่แข็งนะครับ โอ้โห เขาปั้นได้
คันนี้มันจะเบียดเองมาทำไม
พี่จำขั้นเป็นปะเนี่ย
เออไม่เป็นหรอก ถ้าให้ถ้าให้ต้องปั้นถ้าถ้าถ้าน้องผมบอกว่าให้ให้ผมปั้นเนี่ย ผมไม่ปั้นไม่เป็นหรอก เพราะว่าฝีมือไม่มี อันนี้วัดนอกนะครับผมต่อไป วัดนอก
ไปดูซ้าย
วัดนี้
ซ้ายมาเบียด
ถึงวัดนอกแล้วนะครับผม พาทุกคนดูวัดนอก ดูดีกว่า คุณผู้ชม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทีม A ไปก่อนนะครับทีม A แตะซุปเปอร์ไปแล้ว
อย่าบังกระจกแม่อย่า
พาดู วัด
จังหวะนี้จังหวะนี้ตุ่ม
วัดมันไม่ใช่ วัดนอก นะครับผม
วางซ้ายไปออกได้ ที่หนึ่งจะกระถูก
วัดนอกนะครับ
วัดจุด โอ้ยเปียกยังไงนี้
เกือบเกือบจะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
วัดในโชคชัย
ไม่ทัน
ก็ฝนตกเช่นเคย
มันก็ไม่ทัน
มันจะฝนตกอะไรเนี่ย
เออนี่อันนี้วัดอะไรวะที่เห็นอยู่ก็กระถูกที่เห็นแต่มองไปเห็นทางซ้าย
วัดอะไรครับ
อุ้ยใหญ่กว่าใครนะเนี่ย
เออวัดใหม่สัพพทุ
อุ้ยใหญ่กว่าใครนะเนี่ย
วัดใหญ่สับปทุมสวัสดีสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณ